รายการ Green Farm Variety ช่วง Farm Guide
ร่วมสนับสนุนโดย Solo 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 ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกใช้น้อยงามทนผลดก ค่ะท่านผู้ชมคะเข้ามาสู่ช่วงฟาร์มไกด์นะคะหลังจากที่ได้เห็นภาพรวมของการมา insight ที่ไร่ศรีมงคลไม่ว่าจะที่ไร่แปลงทดลองที่จังหวัดนครปฐมรวมไปถึงที่ไทรโยคที่ดิฉันถือโอกาสเอาเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วมาถ่ายทอดให้ชมกันแล้วจากที่เราคุยกันในช่วงของการไปเยี่ยมฟาร์มครั้งที่แล้ว มีสิ่งหนึ่งที่พี่จำได้ว่าออสพูดถึงว่าเกสรตัวผู้
ครับ
มีหัวใจสำคัญและการปลูกต้นอินทผลัมที่มีเกสรตัวผู้นั้นน่ะมันต้องมีมากเพียงพอที่จะเขาเรียกว่าใช้งานกับแปลงปลูกของเราความจำเป็นในการช่วยผสมเกสรเพื่อให้มันติดผลที่ดีเนี่ยมันจำเป็นมากน้อยแค่ไหน
โอ้จำเป็นมากพี่อินทผลัมนี่ถ้ามีแต่ตัวเมียอย่างเดียวก็ไม่สามารถที่จะเป็นตกลูกอย่างนี้ได้
อ๋อเพราะ
เขาก็จะต้องใช้
ต้องใช้ใช่ไหมแล้วในอดีตตอนที่เราเริ่มต้นเนี่ยเราต้องไปซื้อมา
ใช่ครับจำเป็นมาก อ๋อต้องซื้อพี่
ตอนนั้นเรายังไม่ได้คิดปลูกไว้เองถูกไหม
ใช่ครับใช่
แต่แหล่งที่มาของเกสรตัวผู้อะ ถ้าเราไม่มีเองอะแล้ว พี่เชื่อว่าคนดูกำลังตะแคงหูฟังอุ้ยต้องไปซื้ออะผมก็ต้องไปซื้อแล้วไม่เห็นมันติดแบบนี้อะจริงหรือเปล่า
ครับครับ จริงพี่หน่อย
เขาจะผสมมา <chuckles>
คือเราไปซื้อ มันไม่เหมือนกับที่เรามีภายในไร่เองเพราะถ้าในไร่เราเองเนี่ยเราผสมสดพี่หน่อย แต่ถ้าเกิดเราเอาเกสรที่ต่างถิ่นหรือที่อื่น เราไปซื้อเขาเนี่ยเขาอาจจะผสมกับ
แป้ง
แป้ง ซึ่งเวลาเราไปเคาะเกสรเข้าตัวเมียเนี่ยมันจะเป็นลูกแฝด
อ๋อ
มันก็จะเสียหาย
อ๋อ
ผมก็เลยไม่นิยมที่จะไปซื้อแล้วผมต้องการปลูกของผมเอง
อ๋อค่ะและมันก็ได้สร้างผลลัพธ์เป็นปรากฏการณ์ให้ประจักษ์ในปีนี้แหละ
ครับ ใช่พี่หน่อยตัวผู้เราเนี่ยหนึ่งต้นนี่เราก็ ห้าต้นตัวเมียเราผสมได้พอ
พอเลยใช่ไหมคะ
ครับเหลือเฟือ
ไร่ศรีมงคลมีการตั้งรับสำหรับธุรกิจที่วันนี้ลงทุนไปก็ไม่ใช่น้อยอ่ะ
ครับ
กับเรื่องอินทผลัมผลสดอ่ะ
ครับ
วางแผนอะไรไว้เพราะจำได้ว่าครั้งสุดท้ายบอก พี่ครับมารอบหน้าผมมีสิ่งที่จะอวดพี่มากเลยคือเรื่องของการเลี้ยงผึ้ง
ครับใช่
ทำหรือยังทำหรือยังอยากรู้ <laughs>
ทำแล้วพี่หน่อย ผมทำแล้วเมื่อปีที่แล้วพี่หน่อยไปปุ๊บหลังจากนั้นผมก็สั่งผึ้งลงเลย
อ๋อเหรอ
ครับ
คิดว่าจะต้องเลี้ยงผึ้งเนี่ยเป้าหมายเราคืออะไรอ่ะ
คือผมอยากได้น้ำผึ้งอินทผลัม
อ๋อเพราะเรามีแปลงอินทผลัมนี่เวลามัน
ใช
ใช่
่
ออก
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ไหม
มาต่อ
ใช่
เออ
ยอดกันค่ะ
มันต่อยอดกันได้พี่ผมก็เลยคิดเอ๊ะเลี้ยงผึ้งดีกว่า
ใช่
จ้ะ
ครับ
มากน้อยแค่ไหนตอนนี้ที่สตาร์ทไว้
ตอนนี้50ลังแล้ว
50รัง
<laughs> ใช่ค่ะ
โอ้โหต้องเป็นผึ้งที่ไปกินน้ำหวานกับเกสรของพืชผลของเราในฟาร์มเราเนี่ย
ฮะ
ได้อย่างสะใจแล้วก็สร้างรังให้เราได้ผลตอบแทนของเขาอย่างสะใจด้วยใช่ไหม
ใช่พี่
มันเป็นผึ้งพันธุ์อะไรนะ
ผึ้งนี่มันเป็นผึ้งนอกนำเข้ามา
นำเข้า
อ๋อผึ้งนำเข้า
นำเข้ามาค่ะ
ครับ
โอ้โห50รังนี่ไม่ใช่น้อยเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ลังหนึ่งก็25,000ตัวพี่
จริงอ่ะ
ใช
ใช่ค่ะ
่
โอ้โหแล้วขบวนการกว่าเขาจะให้ผลผลิตที่เราจะเอามาใช้ประโยชน์ได้นี่มันเดินหน้าไปแค่ไหนละ
ได้ทำ10ลังแรกก่อน
อ๋อทดลอง10รังแรกก่อน
ฮะแล้วก็ได้ออกมาเป็นน้ำผึ้งอินทผลัม
อ๋อเหรอ
เมื่อปีนี้แหละ
นี่คือน้ำผึ้งบริสุทธิ์
ใช่ค่ะ
ใช่
100% เลย
100% เลยค่ะจาก
100% เลยฮะ
เลยค่ะ
อินทผลัม
ใน10ลังที่เราเริ่มต้นนะ10ลังก่อนแต่จริงๆนี่ตอนนี้เรามี50แล้ว
50ละ
ใช่ค่ะ
มันจะได้ ปริมาณของน้ำผึ้ง
ในหนึ่งลังเนี่ยจะมีประมาณ6คอน
นอน
ใน1คอนเนี่ยถ้าเกิดเขากินน้ำผึ้งเต็มที่ก็จะได้1คอนประมาณ1กิโล
1คอนต่อ1 กิโล
ครับลังหนึ่งก็เฉลี่ยแล้วก็อยู่ประมาณสัก5 ถึง 10 โลต่อ1 ลัง
ใน 1ลังแล้วเราใช้ระยะเวลานานไหมกว่าเราจะได้เก็บเกี่ยวน้ำผึ้งของเขา
ก็ประมาณ15วันครับ
จริงอ่ะโอ้มันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆฮะ
ใช่ค่ะ
ผึ้งเขาขยันพี่
ปีนี้ถ้าผลผลิต มีเยอะการแข่งขันในการจำหน่ายผลสด
ครับ
นะการนำกระบวนการผลผลิตของเรา ไปทำมูลค่าเพิ่มอย่างอื่น
ครับ
ถามน้องปอนเขาดีกว่าเขาทำตลาด
ฮะ
การขายของเราก็คือค้าทางออนไลน์ค่ะ แล้วก็ค้ากับผู้ที่ค้าส่งอะค่ะ คนที่อยากจะรับไปขายต่อหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม
คือติดต่อกันเข้ามาได้เลยอะค่ะ
อืม อืมนั่นหมายความว่าการติดต่อล่วงหน้าตรงนี้เรามีการวางแผนรับออเดอร์ล่วงหน้าไหมล่ะ
ค่ะ มีค่ะ
มีนะเขาบอกไว้ก่อนแล้ว
ใช่ค่ะ จริงๆ
ใครมาก่อนก็จัดการก่อน
ถ้าใครสนใจอะไรใช่ค่ะ ต้องแนะนำว่าให้จองเลยนะคะ อย่างน้ำผึ้งยิ่งต้องจองเลยค่ะ
จ้ะ โอเค ค่ะโอเค
<chuckles>
วันนี้ถือว่าได้ต้นแบบที่ภาคภูมิใจแทนขอขอบคุณ คุณออสชวลิตและก็น้องปุณธลิกาอนันต์สิทธิชัยสองพ่อลูกที่มาถ่ายทอดเรื่องราวให้ฟังกันนะคะขอบคุณทั้งสองคนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
นี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในรายการ Green Farm Variety วันนี้นะคะ พบกับรายการ Green Farm Variety ได้เป็นประจำทุกๆวันเสาร์ 7 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 แห่งนี้วันนี้เวลาหมดก็คงจะต้องลาจากท่านผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ